สวัสดีครับท่านผู้ชมครับใครปลูกสะระแหน่ไม่งามฟังทางนี้นะครับเรามีสูตรเฉพาะนะครับ เด็ดมากแต่ไม่ยุ่งยากท่านผู้ชมง่ายสำหรับคุณแม่บ้านคุณพ่อบ้านนะครับมาทำกันเลยนะครับว่าจะทำอย่างไงนะครับ เรามียอดสะระแหน่นะครับท่านผู้ชมยอดสะระแหน่เราหาซื้อได้หรือเราซื้อมารับประทานเหลือ หรือตั้งตั้งใจไปซื้อนะครับก็สามารถนำมา เพาะชำปลูกได้เลยนะครับ ทำแบบนี้เลยนะครับก็แยกนะครับแยกก้านที่แข็งแรงนะครับเห็นไหมครับ เราก็แยกออกนะครับก้านที่แข็งแรงไม่แข็งแรงก็ไม่ต้องเอานะครับ การเลือกกิ่งพันธุ์ต้องเลือกก้านที่แข็งแรงใหญ่พอสมควรนะครับไม่อ่อนเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่แก่มากนะครับเพื่อจะให้เขาออกรากได้ดีนะครับ วันนี้เราจะเลือกเอาสูตรนะครับ แช่ลงน้ำในภาชนะพอท่วมนะครับไม่ใช้ภาชนะขวดนะครับวันนี้ นี่ครับภาชนะของเรานะครับ เราก็เอาน้ำพอท่วมก้านท่านผู้ชม วางตรงนี้แล้วก็ มี เครื่องดื่มชูกำลังนะครับยี่ห้อไหนก็ได้หนึ่งฝาเลยนะครับ หนึ่งฝาเทลงไปเลยนะครับ ก็แช่ไว้นะครับ ไม่ถึงสิบวันนะครับไม่เกินนี้ครับ รากจะงอกนะครับ คอยดูกันนะครับ รากเขาจะงอกสวยไหมนะครับ เราใช้ เครื่องดื่มชูกำลังช่วยกระตุ้นให้รากออกง่ายนะครับ เราทำเองนะครับปลูกเองปลอดสารพิษนะครับ นี่ครับ รอดูผลงานนะครับ ดูผลงานกันเลยนะครับผ่านมาประมาณสิบวันหนึ่งอาทิตย์กว่าๆมาแล้วนะครับ มาดูนะครับ เห็นไหมครับออกรากสวยงามไหมครับนี่แหละครับเราพร้อมที่จะปลูกได้นะครับ เราพร้อมที่จะปลูกได้เราก็เตรียม กาบมะพร้าวสับนะครับ รองพื้นเราปลูกใส่กระถางนะครับวันนี้ เราปลูกใส่กระถางนะครับดินปลูกของเรานะครับเป็นดินที่เราผสมไว้แล้วนะครับ เป็นดินที่งามมากนะครับเพราะเราเป็นดินที่เราผสมเองนะครับ นี่ครับ เราเป็นดินที่ไปตากให้แห้งแล้วนะครับ ปลูกแล้วก็ใช้ นะครับใช้ไม้ทิ่มปลูกลงนะครับ เพื่อเพื่อไม่ให้รากเขากระทบกระเทือนนะครับก็วางลงแบบนี้เอาดิน โรยก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับน้ำก็ฉีดพ่นด้วย บัวรดหรืออะไรก็ได้นะครับให้ชุ่มนะครับไว้ในที่ร่ม การปลูกพืชผักนะครับที่รับประทานเองนะครับงาม แล้วก็รับประทานปลอดภัยปลอดสารพิษสุขภาพแข็งแรงท่านผู้ชม นะครับ สิ่งที่หาได้ไม่ต้องซื้อก็ไม่ต้องซื้อนะครับเป็นไม้ประดับไปในตัวท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เดี๋ยวเขาจะแตกยอดอย่างงามเลยนะครับ ผ่านไปอีกประมาณสิบวันนะครับเขาก็เริ่มแตกยอดขึ้นมานะครับ ยอดที่แข็งแรงก็แตกขึ้นมาได้ใหญ่กว่า นะครับ ผ่านไปอีกสิบสี่วันนะครับ ยอดเริ่มใหญ่มากแล้วท่านผู้ชมนะครับ เป็นยี่สิบสี่วันแล้วนะครับเนี่ย ตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับ แล้วก็ ใครอยากจะไปรับประทานก็ได้สามสิบวันแล้วท่านผู้ชมนะครับ ก็งามมากอวบต้นใหญ่เห็นไหมครับใบใหญ่ใบหนามาก การใส่ปุ๋ยนะครับแทบจะไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่าเราผสมผสมดินปลูกได้ดีมากแล้วนะครับหรือใครอยากใส่ก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ นี่คือสูตรปลูกนะครับการเพาะปลูกนะครับ ให้ สะระแหน่สวยงามต้องสูตรนี้นะครับสูตรอื่นก็ได้นะครับแต่สูตรนี้ง่ายจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับครั้งหน้าจะนำเสนออีกสูตรนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชม วันนี้นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมสูตรง่าย ทำง่าย คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้าน สามารถทำได้นะครับเพราะเรามีทุกครัวเรือน ที่จะต้องรับประทานนะครับ เห็นไหมครับ เราทำเอง รับประทานเองนะครับปลอดภัย หายห่วงเลยวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ